นี่ครับ พี่พี่จิ๋วนะครับ กับพี่หลิวแล้วก็พี่ติ๋ม แบ่งข้าวมันไก่นะครับ อันโอชะให้กิน
ทุกช็อตเลยเนาะ
อุ้ยผมภูมิใจมากเลยเป็นคนแรกของ center ที่สมัครที่นี่
ของศูนย์นี้ค่ะ
โอ้สุดยอด <laughs> เดี๋ยวเรามาหม่ำกันนะครับ อร่อยกว่าข้าวมันไก่ต้องพี่หลิวนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะม้วนนะครับ ห้าหมื่นห้าปีหนึ่งล้าน นั่นไง โอ้โห โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ทานหมดแล้วนะครับ